สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่วงโชว์พาวนะครับ จะเป็นคลิปอวดของโชว์ของไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ gadget หรือว่าอะไรที่น่าสนใจ เราก็จะเอามาโชว์มาอวดกันนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการ์ตูนอนิเมะมังงะอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ มีแฟนๆโอ้ติดตามกันล้นหลามเลยครับ นั่นก็คือ One Piece นี่เองนะครับ อย่างสายสะสมของเล่น figure นะครับก็รู้ๆกันดีอยู่แล้วนะครับ ของสะสมที่เป็นเกี่ยวกับ One Piece เนี่ยโอ้โหราคาแรงๆทั้งนั้นเลยนะครับ อย่างเช่นลายงานปั้นเรซินนะครับ ยกตัวอย่างเช่นค่ายซึเมะนะครับ ที่เขารายละเอียดยิบๆแบบนี้นะครับโอ้ราคาหลักหมื่นหลักแสนขนหัวลุกกันเลยทีเดียว ถ้า drop ลงมาหน่อยนะครับ ก็จะเป็นพวก figure แบบ บันเพสโตตู้คีบเคนเกมนะครับ อันนั้นจะอยู่ราวๆหลักพันนะครับ แต่ก็ราคาก็แรงอยู่ดีนั่นแหละ สำหรับมังงะโจรสลัดที่โอ้โหตำนานยาวนานมากๆนะครับ อย่าง One Piece เนี่ยก็นับถึงตอนนี้ก็มีถึงพันกว่าตอนแล้วนะครับโอ้โหยาวนานเยอะมากนะครับ โดยฝีมือของอาจารย์โอดะเออิจิโร่นะครับ ซึ่งตีพิมพ์ในนิตยสารการ์ตูนรายสัปดาห์โชเนนจัมป์ตั้งแต่ปี 1997 นับถึงตอนนี้การผจญภัยของลูฟี่กับพรรคพวก ก็ผ่านมาเกือบ 25 ปีมาแล้วนะครับ ส่วนข่าวหลุดว่าวันพีซเนี่ยจะถึงตอนอวสานตอนจบแบบสมบูรณ์แล้วนะครับ ภายใน 4-5 ปีข้างหน้าเนี่ย เฮ้ย หรือว่าจะจบจริงๆเหรอ ทางโชเนนจัมป์เนี่ยเขาจะยอมให้จบจริงๆเหรอ โอ้โหการ์ตูนอนิเมะมังงะที่ทำเงินมโหฬารขนาดเนี้ย ก็เราต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะเป็นข่าวจริงเท็จแค่ไหนนะครับ คอยตามข่าวกันให้ดีนะครับ ส่วนอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ฮือฮาสุดๆเลยนะครับช่วงปลายปีที่แล้วนะครับ ประมาณเดือนตุลานะครับ ก็มีการเปิดตัวนะครับ One Piece ฉบับ Live Action หรือว่าคนแสดงนะครับ ที่ออกฉายทาง Netflix นะครับ ก็ได้เปิดตัวนักแสดง character หลักๆ ออกมาแล้วนะครับโอ้ที่สำคัญเนี่ยอาจารย์โอดะแก casting เองกับมือเลยนะครับโอ้เรียกว่าตรงตาม character ตามสัญชาติแน่นอนครับ แต่ช่วงแรกๆนะครับก็จะมีเสียงแบบยี่กับตัวละครลูฟี่สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ดันเอารูปนี้มาใช้เนี่ยมาโปรโมทโอ้โหแกงน้องสุดๆนะครับ ซึ่งพอไปค้นดูจริงๆเนี่ยน้องหน้าตาไม่ได้น่าตกใจขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าคนนี้คือมังกี้ดีลูฟี่จริงๆนะครับ ทั้งท่าทางและความยียวนทะเล้นของเขานะครับ โอ้มันใช่ลูฟี่จริงๆครับ อ่ะกลับมาพูดถึงลายสินค้าที่เกี่ยวกับ One Piece ดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาผมว่าน่าจะมีครบทุกอย่างในชีวิตนี้แล้วนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงนี่ครับเคสกันกระแทกสำหรับมือถือนะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่าพวกระบบ Android นะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับ ของค่าย RhinoShield นะครับ ค่ายนี้เขามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ RhinoShield เนี่ยโด่งดังในเรื่องเคสกันกระแทกนะครับ เดี๋ยวเราหยิบมาสักกล่องหนึ่งนะครับ เนี่ยหน้าตาแพ็กเกจเขาจะมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่มาแบบเรียบๆ กล่องน้ำตาลน้ำตาลแบบนี้ ดูเท่ๆดีครับ ตัวกล่องเขาจะแบบเหมือนรักโลกด้วยนะครับ แล้วก็มีการพิมพ์โดยใช้ soil ink นะครับ นี่ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับมาดู ตัวเคสของเขานะครับ นี่ กล่องเขาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่ มีแผ่นพลาสติกปิดมาอีกชั้นด้วย นี่เดี๋ยวเรายกตัวอย่างมาสักเคสหนึ่งก่อนนะครับ นี่ดูลวดลายของเขานะครับ เขาจะมีเป็นเหมือนอะไรเนี่ย เป็นการ์ด Protect the Planet นะครับ Rhino Shield ก็เหมือนประมาณผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ ตีความง่ายๆ มาดู detail กันใกล้ๆเลยครับ นี่ ตรงนี้จะเป็นการสกรีนนะครับ ไม่ใช่สกรีนแบนๆด้วยนะครับ เป็นแบบนูนๆด้วย มี texture ซะด้วยนะครับ One Piece X Rhino Shield นะครับ เป็นสินค้าลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ นี่ แล้วก็ตัวลายของเขานะครับ โอ้โห ลายเขาทำดีนะครับ สกรีนออกมาคุณภาพดูโอเคมากเลยครับ คือดูแพงอ่ะ ไม่ใช่แบบสกรีนแบบกากๆนะครับ แบบของก๊อปนะครับ อันนี้ของแท้แน่นอนมั่นใจได้ครับ กับเรือ Thousand Sunny นะครับ นี่ด้านข้างเป็นแบบเป็นสลักนะครับ โลโก้ Rhino Shield นี่ตัวของเขานะครับ มีความยืดหยุ่นนะครับ รองรับแรงกระแทกได้ดีเลยแหละ ตรงพื้นผิวตรงนี้ครับ จะเป็นแบบ texture เป็นแบบหกเหลี่ยมนะครับ แบบนี้ นี่ ตรงนี้จะมี สลักคำนะครับ Rhino Shield Made in ไต้หวันนะครับ นี่ ตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับกล้องนะครับ กล้องของตัวนี้เป็นเคสของ iPhone 12 Pro Max นะครับ เป็นปุ่มนะครับ ปุ่มด้านในแบบนี้ แบบนี้นะครับ ปุ่มกดของเขา หน้าตาแบบนี้ครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูลายของ Android กันก่อนครับ เทียบกัน อันนี้จะเป็นเคสของสำหรับ Xiaomi นะครับ Mi 11 นี่ เป็นลาย Gear 4 นะครับ Luffy Gear 4 มาดูกันครับ ปั๊บ นี่ อันนี้ผมบอกเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ เคสที่แบบลายอาจจะดูแบบสีสัน ฉูดฉาดแปลนๆไปนะครับ ผมแนะนำแบบนี้เลยนะครับเฮ้ยดูเท่นะครับ เป็นลายแบบ Luffy Gear 4เลยครับ เป็นแบบพิมพ์สีเดียว โอ้โหแค่นี้ก็เท่แล้วครับ นี่มันจะเป็นสี texture คนละเนื้อกับตัวเคสนะครับ เคสจะเนื้อแบบด้านๆนะครับ อันนี้จะแบบเนื้อแบบสะท้อนสะท้อนแสงหน่อยครับ มีเหมือนกันนะครับ One Piece X Rhino Shield นี่ให้ดูลายของลูฟี่ชัดๆครับ อย่างสวยอ่ะ อันนี้ก็ดูแบบดูหรูดูแบบ modern ไปอีกแบบนะครับ เจ๋งอ่ะ นี่ถ้าแบบนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันจะดำๆนะครับ แต่ถ้าสะท้อนแสงปุ๊บ มันจะออกแนวเหมือนฟิล์ม negative นะครับ นี่แบบนี้ เฮ้ย เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ เจ๋งอ่ะ อันนี้ผมเลือกลายตั้งใจเลือกลายนี้นะครับ ผมชอบ ส่วนด้านในก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยแบบเนี้ยเป็นแบบเดียวกันนะครับ อันนี้ของ iPhone 12 Pro Max ครับ กับ อันนี้ Xiaomi 11 ด้านในเหมือนกันครับ แค่ต่างกันที่ขนาดไซส์นะครับ เดี๋ยวเราจะแกะกันสดๆเลยนะครับ อันนี้เคส Mi 11 นะครับ ที่ผมใช้อยู่ อันนี้เป็นเคส แบบขาตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ถอดเปลี่ยนเลยสดๆมาใช้ของ Rhino Shield นะครับ ที่เป็นลาย Luffy Gear 4 ครับ นี่แบบนี้ ยัดเข้าไป ปั๊บ ปั๊บ นี่ โอ้โหสนิทแนบแน่นสนิทมากครับ ดู เปิดเปิด โอ้ยปุ่มกดเขานิ่มมากนะครับ กดง่ายนะครับ ไม่แข็งเลย แล้วก็เปิดเสียงกดได้สะดวกดีครับ ปื๊ด ปื๊ด โอเคเลยแหละ แล้วก็กันกระแทกได้ อันไหนลองแกล้งแกล้งเนี่ยแกล้งแกล้งล้มโอ้ย ผมยังไม่ค่อยกล้านะครับ ไม่ค่อยกล้าโยนแบบ ที่เขา test กันโหดๆนะครับ โยนแบบปาไปนู่นไปนี่โยนจากชั้น2ชั้น3นะครับ ยังไม่กล้าเสี่ยงขนาดนั้นนะครับ แต่ผมค่อนข้างมั่นใจนะครับ เพราะว่าเขาก็เก็บครบทุกมุมนะครับ ทุกขอบเลย แล้วก็ไอตัวเคสของเขานะครับก็ดูมีความยืดหยุ่นนะครับน่าจะซับแรงกระแทกได้เยอะเลยครับ โอเคเลยแหละ เนี่ยพอเราใส่เคสนะครับมันไม่รู้สึกว่ามันหนานะครับแถมไม่หนักเท่าไหร่ด้วยนะครับบางเคสนะครับผมใส่โอ้โหกลายเป็นแบบโทรศัพท์หนักอึ้งเลยนะครับจากที่มันเพรียวๆบางๆตอนแรกนะครับอันนี้น้ำหนักเพิ่มมาไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เนี่ย ไม่ดูเทอะทะไม่ดูแบบดูแปลกแยกนะครับดูมัน smooth กลายเป็นแบบหนึ่งเดียวกับตัว body ของโทรศัพท์เลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะลายต่อไปครับ ลายต่อไปยังเป็นของ Android นะครับก็คือ Xiaomi Mi 11 นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับ ปั๊บ ลายกะโหลกนะครับเป็นโลโก้ของ One Piece นี่เอง ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมของที่ผมเลือกมาเป็นสีดำจริงๆแล้วเคสของทาง RhinoShield นะครับถ้าเป็นฝั่ง Android นะครับเขาจะมีเฉพาะ body ตัวสีดำเท่านั้นนะครับแต่ถ้าอยากได้สีเนี่ยจะเป็นฝั่ง iPhone นะครับจะเป็นสามารถเลือกสีได้หลายสีเลยครับอันนี้คือความแตกต่างนะครับ แต่ผมโอเคอยู่แล้วครับผมชอบสีดำอยู่แล้วไม่มีปัญหาครับ อันนี้คือเหมือนกันนะครับจะต่างกันที่ลวดลายนะครับ ใครไม่ชอบแบบสีสันเยอะๆนะครับดูแบบเนียนๆนะครับอันนี้โอเคครับ หรือว่าอยากได้โลโก้เล็กๆนะครับแบบมินิมอลมินิมอลนะครับ ก็เป็นโลโก้ตรงกลางนะครับเล็กๆแค่นี้โอเคแล้ว แกะฝั่ง Android มา2ลายนะครับเดี๋ยวเรามาลองแกะ iPhone อีกสักลายนะครับมาให้มันสูสีกันนะครับ อันนี้เป็น 12 Pro Max นะครับ เอาเป็น iPhone 11 บ้าง อันนี้ละนี่ เห็นไหมครับ iPhone 11 เนี่ยมันจะสามารถเลือกสีสันของตัวเคสตัว body ของมันได้ด้วยนะครับแบบนี้ นี่ อันนี้ของ iPhone 11 นะครับจะเล็กกว่า 12 Pro Max นะครับ นี่เทียบกัน คนละไซส์เลย ดูลวดลายของเขานะครับ นี่ลายนี้ต้องบอกเลยนะครับเป็นขวัญใจของหลายๆคนแน่นอนครับเจ้าชอปเปอร์นะครับน่ารักมาก นี่ด้านบนจะเป็นแบบ ร่างต่างๆนะครับ สกรีนคมชัดนะครับแถมมี texture ด้วยไม่ใช่แบบสกรีนแบนๆนะครับ เห็นไหมเห็นกันไหม ความยืดหยุ่นเหมือนกันหมดครับ อ๋อแล้วก็ตรงนี้นะครับปุ่มเนี่ยเขาจะมีมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับ ให้มันตรงกับตัวiPhone ของเรานะครับ สมมุติ iPhone ของเราสีเหลืองนะครับนี่เขาก็จะมีปุ่มสีเหลืองมาให้เพิ่มนะครับมาให้ปรับแต่งได้ด้วย พวกนี้ครับสามารถเปลี่ยนได้ เนี่ยเห็นไหม เอา iPhone มาอีกสักลายดูซิเป็นยังไง เอาที่เป็นสีๆนะผมจะเลือกที่เป็นสีๆนะครับนี่อันนี้เลย สำหรับสาวๆนะครับอันนี้ของ iPhone 11 นะครับ เป็น character ของชิราโอชินะครับ ทาดานโอ้โห ฟรุ้งฟริ้งมากครับ นี่เป็นสีชมพูหวานๆเลยนะครับ สีดูเข้ากันนะครับชมพูออกเหลืองๆครีมๆนะครับ แบบนี้ นี่น้องเงือก โอเคเลยแหละ คราวนี้เราจะมาเปลี่ยนเคสนะครับกับ iPhone 11 ดูบ้างครับนี่อันนี้นะนี่นะนี่นะ นี่ iPhone 11 นะครับ ต้องเป็นรุ่นที่ตรงกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนปุ่มกดสักหน่อยนะครับ นี่ดูมันเข้ากันดีนะครับชมพูกับปุ่มเหลืองๆเนี่ย ปุ่มแบบ original ของเขาจะเป็นสีเดียวกับตัวเคสนะครับ วิธีการเปลี่ยน ปึก กดเข้าไปครับ หลุดออกมาแล้ว เปิด เราเปลี่ยนปุ่มครับ ก็จะมีปุ่ม เล็กๆนะครับกับปุ่มยาวๆยาวๆก็เอามาด้านนี้ครับด้านขวา วิธีการเปลี่ยนง่ายมากแค่กดเข้าไปก็เข้าแล้วครับ โอเคแค่นี้เองเนี่ยมาแล้วปุ่มเหลืองนะครับ ยัดเข้าไป นี่โอ้โหเข้าพอดีเป๊ะเลยนะครับ นี่เคสแบบน้องนางเงือกนะครับ ถึง body เขาจะเป็นสีเขียวๆนะครับแต่ก็ยังดูเข้านะครับดูเป็นความมีความพาสเทลอยู่นะครับ ออกแบบสีเขียวพาสเทลเหลืองๆกับชมพูชมพูนะครับ อ่ะมาเปลี่ยนปุ่มของเคสสีดำตัวนี้กันบ้างนะครับ อันนี้ยังคงเป็น iPhone 12 Pro Max นะครับ นี่โอ้ออกมามันดูคู่สีสวยมากเลยนะครับ ดำส้มเนี่ย เราก็เอา iPhone ตัวเครื่องนะครับ iPhone 12 Pro Max เนี่ย มาสวมเคสเข้าไปแบบนี้นะครับ พอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่ะ เปลี่ยนเครื่องนี้บ้างครับ เป๊ะ โอ้โห อย่างสวยเลย นี่ลายแบบมิตรภาพ friendship ด้วยนะครับ นี่เห็นไหมครับ มันมีปุ่มแบบเป็นสีส้มๆเนี่ย มันก็ดูแบบดูไม่เรียบจนเกินไปนะครับ ดูแบบมีลูกเล่นอยู่นิดนึงนะครับ เก๋ๆเลยแหละ ปุ่มก็นุ่มนิ่มนะครับ กดติดได้ง่ายมากนะครับ ส่วนวิธีการแกะนะครับ ขอบอกก่อนเลยนะครับ มันแกะยากมากเลยนะครับ เพราะว่ามันใส่แล้วมันจะกระชับกับเคสสุดๆเลยนะครับ ต้องใช้วิธีการบิดนะครับ เหมือนเวลาเราบิดน้ำแข็งในตู้เย็นยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ บิดให้ตรงมุมบนกับมุมล่างนะครับทะแยงกันแล้วก็บิดออกมานะครับ ก็แงะมันออกมาได้แบบนี้แหละ อ่ะยังมีอีก2ลายนะครับ เป็นของ Xiaomi นะครับ นี่ ลายของลูฟี่นะครับ ถือดาบ กับลายโปสเตอร์ลูฟี่ครับ เท่ๆเลย แล้วทั้งหมดก็คือรีวิวเคสกันกระแทก RhinoShield X One Piece นะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับ แฟนๆ One Piece นะครับ มาร่วมล่องเรือในแกนไลน์นะครับผจญภัยไปกับ RhinoShield เคสกันกระแทกคอลเลกชัน One Piece นะครับ ลิขสิทธิ์แท้มาพร้อมกับลวดลาย character โหเพียบเลยนะครับ อันนี้เป็นเพียงแค่บางส่วนนะครับ ที่ผมเลือกลายมาเท่านั้นนะครับ ของเขายังมีอีกเพียบเลยครับกว่า 56 แบบเลยนะ แล้วก็มีเคส AirPods นะครับถึง 14 แบบที่เป็น One Piece นะครับ และตอนนี้ก็ยังมีความพิเศษสุดๆนะครับ สามารถเลือกลาย One Piece ที่สามารถพิมพ์ชื่อตัวเองลงไปตรงหลังเคสได้ด้วยนะ เข้าไปชมเข้าไปเลือกลายได้เลยนะครับ ที่นี่เลย RhinoShield เว็บไซต์ของเขานะครับ rhinoshield.co.th ไปเลือกลายเลือกรุ่นให้ตรงรุ่นตรงลายกันเลยนะครับ โอ้ของเขาดีจริงๆนะบอกเลยนะครับ ก็อันนี้ต้องขอบอกนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone หรือว่า Android จะเป็นรุ่นท็อปๆหน่อยนะครับ ถึงจะมีรุ่นเคสที่ตรงกันนะครับ จะไม่ครอบคลุม Android ทุกรุ่นนะครับ ก็ลองไปเช็คดูได้นะครับที่เว็บไซต์ของเขา สนนราคานะครับ ตัวนี้ราคาประมาณพันต้นๆเท่านั้นนะครับ และพิเศษสุดครับสำหรับผู้ชมช่อง A+ ของเรานะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลดไปลดได้ด้วยนะครับ นี่เลยตามไปเลยครับ ไปจัดกันได้เลยนะครับ ก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับคนที่ใช้ iPhone Android นะครับ สามารถไปเลือกใช้ได้เลย โดยเฉพาะคนที่ใช้ iPhone นะครับ จะมีความพิเศษอยู่หน่อยนะครับ ก็คือเขาสามารถเปลี่ยนปุ่มนี่ครับ นี่ คือปกติเนี่ย original ที่เขาส่งมานะครับ จะเป็นสีปุ่มกดสีดำนะครับ แต่ว่าเราสามารถ custom นะครับ เป็นสีต่างๆได้ด้วยนะครับ อย่างเนี้ยเขาส่งมาให้เนี่ยให้เปลี่ยนปุ่มได้นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นสีดำออกส้มๆเลยครับเฮ้ยก็สวยอีกแบบนะครับ เจ๋งปะล่ะ ฝั่ง iPhone เนี่ยจะมีความพิเศษมากกว่านะครับ เพราะว่าสามารถเลือกสีได้นะครับ สีโอ้หลากหลายมากนะครับ แต่ว่า Android เนี่ยอาจจะน้อยใจนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ จะได้แค่ body สีดำเท่านั้น แต่ลายก็จะได้เหมือนกันนะครับ และคราวนี้ครับ มาฟังทางนี้ครับ มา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 คลิปนี้เราจะมีการแจกของนะครับ ก็คือแจกเคสกันกระแทกลาย One Piece เนี่ยแหละครับ สามารถไปเลือกลายได้เองนะครับ ให้ตรงรุ่นกับของตัวเอง ถ้าเกิดเป็นผู้โชคดีนะครับสำหรับวิธีการร่วมสนุกนะครับ ง่ายๆมากเลยครับ เพียงแค่กด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเรานะครับ Aplus Studio แล้วกด Capture นะครับ กด Print Screen Capture อะไรก็ได้นะครับ มาโพสที่เพจของเรานะครับ ใต้โพสต์นี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับคนที่จะเล่นนะครับ ผมแนะนำให้ไปเช็คที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ว่ามีรุ่นของเราหรือเปล่านะครับ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ไปฟรีๆนะครับ ถ้าเกิดเรามีโทรศัพท์ที่ไม่ตรงรุ่นนะครับ เอามามันก็ใส่ไม่ได้นะครับ ขอให้คนที่มีโทรศัพท์ตรงรุ่นตามเว็บตามสเปคของเขานะครับแล้วค่อยมาเล่นกันนะครับ ผมแจกไปเลยนะครับ 5 รางวัลผู้โชคดีนะครับ แล้วเดี๋ยวก็คอยติดตามประกาศผลผู้โชคดีนะครับ ทางเพจของเรานะครับ ผมขอสรุปกติกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เผื่อใครยังงงๆไม่เข้าใจนะครับ ก็คือ 1. คุณต้องกด Subscribe ช่อง YouTube ของเรานะครับ 2. คือ Print Screen หรือ Capture นะครับCapture หน้าที่คุณกด Subscribe ช่องของเรานะครับ 3. มาโพสต์ที่ตรงโพสต์กิจกรรมของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้นะครับ หน้า FANPAGE ของเรา 3 ข้อนะครับ หลักๆ ก็ลุ้นรับไปเลยนะครับ RhinoShield X One Piece นะครับ 5 รางวัล ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง RhinoShield Thailand นะครับ ที่ส่งเคสกันกระแทกนะครับ RhinoShield X One Piece มาให้ผมรีวิวนะครับ โอ้ถูกใจมากๆ โอ้คุณภาพของเขาดีแล้วก็ลายเนี่ย โอ้โห ถูกใจคออนิเมะสุดๆครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากช่องนะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารได้ทาง FANPAGE Facebook Aplus Studio V2 ได้นะครับ